ครับทุกคนครับวันนี้เราอยู่ที่สถานี MRT สวนจตุจักรครับ
อ่าฮะ
เรากำลังจะไปสถานีบางไผ่เดี๋ยวผมให้ดูวิธีการไป นี่สถานีเรา นี่ตรงนี้บางไผ่เราไปก็คือตรงนี้ครับ ทั้งหมด42 บาท โอ้ ได้เหรียญแล้วทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปตรงนู้นเดี๋ยวไปเจอกันที่สถานีหน้าบางไผ่เลยครับ ตอนนี้นะทุกคน เรานั่งอยู่ MRT แล้ว เดี๋ยวผมขอไปหลับก่อนอีกไกลเลยกว่าจะถึง เดี๋ยวไปเจอกันที่สถานีหน้าเลยนะครับ
ไม่ยืนหันหน้าพูดคุยขณะอยู่ในขบวนรถ
ตอนนี้ถึงบางไผ่แล้วครับ เดี๋ยวก่อนถึงนู่นเราต้องเดินไป ประมาณ12 นาที นี่ดูครับดูครับ ไกลพอสมควร ส่วนตัวผมไม่เคยมาที่นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองงมทางไปดู ซึ่งมันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะหลงหรือเปล่า ระหว่างนี้ก็เชิญดูภาพอินเสิร์ตดีๆไปก่อนนะครับไป
พอเราเดินตาม GPS ได้สักพักหนึ่งเนี่ยก็จะผ่านกับโรงเรียน แล้วก็ทุกๆหัวมุมเนี่ยจะมีบอกป้ายตลอดเวลาเลย ซึ่งก็เดินได้อย่างง่ายเนาะแล้วก็มี ผ่านวัดทองศาลางาม แล้วก็มาถึงวัดกำแพงเนี่ย ก็เป็นวัดที่อยู่ใกล้ๆกับชุมชนคลองบางหลวงเลยครับผม ส่วนประวัติความเป็นมาของวัดนี้นะก็ไม่ปรากฏหลักฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยใดแต่ว่ามีข้อสันนิษฐานว่าคงมีมาตั้งแต่สมัยอยุธยาตามคำบอกเล่าสืบทอดต่อกันมาครับไหนๆพวกผมก็ผ่านมาแล้วจึงขอไปไหว้พระเอาฤกษ์เอาชัยกันสักหน่อยครับผม
ในสุดเราก็ถึงแล้วนะครับ ที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้นะครับก็คือโซนบ้านศิลปิน บรรยากาศก็ชิลลมเย็นๆสบายริมคลอง
บ้านศิลปินคืออะไรนะฮะเป็นบ้านเก่าแก่ของตระกูลรักสำรวจเป็นตระกูลสร้างทองเก่าแก่ ซึ่งทายาทรุ่นสุดท้ายเนี่ยเขาได้ขายบ้านหลังนี้แล้วก็กลายเป็นแหล่งรวมของผลงานศิลปะและศิลปินต่างๆที่รักงานศิลปะมาได้โชว์ผลงานกันที่นี่และมีการสอนศิลปะวัฒณธรรมไทยข้างในนี้ให้แบบฟรีๆด้วยนะคุณรู้สึกยังไงกับที่นี่ครับผม
สงบเงียบ
มากครับ
พอมาถึงชั้น2นะครับก็จะมีเป็นเหมือนแกลเลอรี่โชว์ผลงานศิลปะของแต่ละคนแต่ละศิลปินเอามาให้เราได้ดูแล้วก็ข้างในจะมีพวกโต๊ะทำงานของศิลปินส่วนพอมองออกไปข้างนอกริมหน้าต่างก็จะเห็นเป็นวิวริมคลองที่ไม่ใช่วิวที่เลิศหรูอะไรแต่ก็เป็นวิวที่ดูแลสบายใจครับผมส่วนข้างในตัวบ้านศิลปินเนี่ยจะมีเจดีย์ตั้งอยู่ข้างในบ้านด้วยถือว่าเป็นอะไรที่แปลกและเป็นเอกลักษณ์ดีของบ้านศิลปิน
กอเอ๋ยกอไก่ ขอไข่ในเล้าขวดของเรา ทำอะไรมนุษย์ ปล่อยนะ อ้า อย่าบีบคอฉัน ปล่อยอ่ะอ่ะอ่ะ
ผมว่าถ้าใครชอบบรรยากาศ ชิลๆสบายๆมีศิลปะให้ดู ลมเย็นๆผมว่าชอบได้ไม่ยากเลย
มาถึงบ้านของเล่นนะครับเป็นบ้านที่รวมของเล่นเก่าๆของเล่นย้อนยุคมาวางตั้งโชว์ไว้เปรียบเหมือนกับพิพิธภัณฑ์ขนาดเล็กได้เลยครับที่ร้านนี้ก็มีขายน้ำปั่นด้วยคนปั่นก็น่ารักดีด้วยครับแฮ่
ปลา
20 บาทครับ ตัดมือนะถ้ามันเหนียวเนี่ยเอากรรไกรตัดได้
ครับผม มาถึงนี่ก็อยู่ริมคลองใช่ไหม ต้องขาดไม่ได้กับการให้อาหารปลา ซื้อมาถุงละ20 บาทได้เยอะอยู่นะเอาไปให้ ปลากิน ได้
What the fuck
ตัวใหญ่มากเลยที่เนี่ย แล้วก็อีกอย่างไอ้ที่ให้อาหารอ่ะมีขนมปังแล้วก็เป็นอาหารเม็ดแล้วก็ มีอยู่ในเนี่ยสีๆเนี่ย
อ่าฮะ
อาหารเม็ดก็เป็นถังอยู่ตรงนั้นอ่ะเป็นอาหารเม็ดปลาแต่เราเลือกเป็นขนมปังเพราะว่า
เพราะถูก
เราจะได้กินเองได้ด้วย ทีนี้ดูหน่อยเดี๋ยวนึง
ได้หมดอะกูอะกินทั้งถุงยังได้เลย
มันเยอะจังวะ
เอามานี่มากูโยนบ้าง ให้ตัวฝั่งนู้นบ้าง
เอ้ยมึงให้ทำไม <laughs> ไปโยนทั้งแผ่นเลยไอ้หนึ่ง
อ๋อ
โอ้โห
เออ
ถ้ากูสนิทกับบล็อกตินะกูอยากท้าเขาจริงๆเลยว่ะ
ว่า
ว่าเคยสงสัยไหมครับต้องให้อาหารปลาขนาดไหนถึงจะมันจะไม่มากินอีก
เออเออน่าจะ
ให้บอสเขียนถึงผมนะ อยากเห็นจังเลยว่าพี่บอสจะทำได้ไหมจะหมดไปกี่บาท เพราะปลาที่นี่โคตรกระหายเลย ก็จากสังเกตนี่ก็เห็นมีอะไรบ้าง
แน่ๆเลยมีให้อาหารปลา
ให้อาหารปลารู้สึกว่าให้อาหารปลาเป็นอะไรที่สนุกที่สุดแล้วนะ
เอ้ยพูดอย่างนั้นไม่ได้เลย
ฮะ
พูดอย่างนั้นไม่ได้เขาฝึกเขาก็ไม่อยากมากันดี
ไม่ให้มันสนุกมันสนุกไงส่วนความเพลิดเพลินก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวบรรยากาศที่ดี
อ๋อ
อะไรพวกนั้นก็ว่าไปแต่ไงประมาณนั้น ส่วน
แต่บรรยากาศดี
พื้นที่ ใช่บรรยากาศดี เราไปกิน ก๋วยจั๊บ
ทางน่ากลัวว่ะ
ไปกินก๋วยร้านก๋วยจั๊บตรงนั้น
อ๋อเนี่ยเหรอ
นี่ใช่ก๋วยจั๊บตรงนั้นนี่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 ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ พอเข้ามาในร้านก็จะเป็นเหมือนกับเป็นบ้านไทยเก่าๆเนาะดูแล้วก็ดูย้อนยุคดี มองออกไปทางริมหน้าต่างก็จะเห็นเป็นริมคลองซึ่งก็ได้บรรยากาศตอนกินข้าวที่ฟินดีเหมือนกัน
อ่า งอมงอม งอม อืม เส้นนุ่มมากทุกคน ออกหวานนิดๆแต่ไม่ใช่ปัญหามันปรุงได้ ลองดูลองดู อ่า กรอบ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  อืม กรอบ อร่อยอร่อยอร่อย
หลังจากกินข้าวจนอิ่มผมก็เตรียมตัวที่จะกลับแล้วแต่ว่าก็มาหยุดตรงที่หน้าบ้านศิลปินอีกครั้งก็เห็นมีการสอนศิลปะวัฒณธรรมไทยให้กับเด็กๆซึ่งที่นี่เขาก็สอนแบบฟรีๆเลยนะครับ
เป่าลูก ลอย ถูกนกตกพอแย่งกันครู แย่งกันแล้วอ่ะไหนไหนออกให้ครูดูดิ เอาไหม เก็บ ลอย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 ขึ้น ลอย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 
พอเดินไปสักนิดนึงก็ไม่นิดอะก็ประมาณหนึ่งเลยก็จะเห็นกับผมก็เหลือบเห็นพิพิธภัณฑ์ของเก่าของชุมชนคลองบางหลวงก็ได้แวะเข้าไปดูแล้วก็เห็นว่าว้าวมีของเก่าๆเยอะมากมายเลยทั้งเหรียญที่ดูน่าจะมีแบบหลายๆรุ่นมากแล้วก็มีพัดลม เก่าๆซึ่งมีอยู่ตัวหนึ่งที่หน้าตามันคุ้นๆมากเหมือนเห็นอยู่ที่บ้านผมเหมือนกันมันยังใช้ได้ดีอยู่นะ โคตรทนพอเดินออกมาได้หน่อยพวกผมก็ได้เห็นกับการแสดงโชว์ของคณะศิลปธรรมซึ่งเป็นการโชว์หุ่นละครเล็กซึ่งหาดูได้ยากมากในสมัยนี้พวกผมจึงไม่รอที่จะเข้าไปดูโชว์หุ่นละครเล็กนี้ครับผม พอมาถึงกลางโชว์นะครับเขาบอกกับผู้ชมว่าจะมีการเอาหุ่นละครเล็กเดินลงไปทักทายกับผู้คนต่างๆซึ่งผมก็ได้โดนพี่หนุบาลเรานะครับมาทักทายได้อย่างใกล้ชิดมากๆ
ขอบคุณครับ นะครับนี่คือ มรดกของคนไทยเราเองครับพวกเราในฐานะคนไทยกลุ่มเล็กๆที่ทำงานตรงนี้ไม่ได้หวังอะไรมากมายครับขอแค่ ให้สิ่งนี้ยังคงอยู่นะครับและทุกท่านเนี่ย ที่นั่งดูเชื่อไหมครับทุกท่านมีส่วนร่วมกับทำให้สิ่งนี้ยังอยู่ก็คือ เป็นวงจรเติมเต็มให้มีคนทำโชว์ท่านมานั่งดูโชว์นะครับเราทำมาไม่มีคนดูก็ไม่รู้จะทำเพื่ออะไรนะครับแล้ว ขอทำหน้าที่นี้ต่อไปแทนทุกท่านแล้วกันนะครับเราจะดูแลสิ่งนี้ต่อไปแล้วก็สอนต่อไปอยู่กับที่นี่ต่อไปนะครับ ฝากติดตามเราในเพจด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะมีเรื่องราวต่างๆให้ท่าน เข้ามาดูเข้ามาชมนะครับรวมไปถึงสินค้าของที่ระลึกอันนี้คือปัจจัยอย่างหนึ่งที่เราเอามาสร้างงานต่อไปนะครับ สิ่งที่เราอยู่ได้12 ปีและ เรื่องเงินไม่ใช่โจทย์ใหญ่ของเรานั่นคืออะไรรู้ไหมครับ รอยยิ้มสายตาทุกท่านเสียงตบมือต่างๆเนี่ยที่มองขึ้นมาบนนี้ทุกครั้งเราจะมีกำลังใจกลับไปคิดอะไรต่อทำอะไรต่อเพื่อสิ่งนี้นะครับขอบคุณทุกท่านด้วยครับ